เราใส่แบบนี้ไว้ พอดีมันมี ยานวดหลัง ยาที่แปะเวลาเราปวดหลังแล้วเราก็เลยตัดมาใส่ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 แบบนี้ พอตัดมาใส่ปุ๊บปวดกว่าเดิม แล้วก็มีพี่ ส่งยามาให้เราด้วย ที่ประคบร้อนกับคูลฟีเวอร์ พรุ่งนี้เจอกันที่อุบลครับผม ตื่นเต้นมากเจอกันครั้งแรกวันนี้เราก็มารอซ้อมเพลงมีเพลงใหม่กับพี่ๆวงฮิตฮอยแบนด์พบเจอกันแน่นอนครับในวันพรุ่งนี้ กินยาด้วยนะ สบายบือ จากเราไปทัวร์คอนมา7 วันรวด8 วัน 5 วัน พี่หนึ่งมาแล้วครับมือเบียร์ของเรา
สวัสดีครับ
นี่
ต้องเอารองเท้าเข้ามาข้างในครับ
สบาย ใช่ผมลืมไปเลยโอ้นี่เอาเข้ามานอนด้วยแล้วครับ
ไม่งั้นหายแน่นอนครับ
ก็ โอ้หายแบบมีคนขโมยไปเหรอครับ
โดยเฉพาะคู่ใหม่ๆครับ
มีคน
เพราะหมาที่นี่เลือกคู่กัน
เลือกคู่กัน
คู่เก่าๆมันไม่เอา
ไม่เอาครับ
เอาแต่คู่ใหม่ๆ
ไปก็ตกเป็นเหยื่อของหมาที่โกดังเนี่ยครับทุกคน รองเท้าไปก็ได้หายไปแล้วรองเท้าโลโก้CNP ทำไมไม่ไลฟ์ TikTok ครับมันปิดกั้นหนักมากนะลูก <laughs> ก็ไลฟ์ IG ก็ได้ครับ น้องปาล์มไปทำการบ้านก่อนตั้งใจทำการบ้านครับ เครื่องหนึ่ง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 วัดเครื่องหนึ่งอบตเครื่องหนึ่งพยาบาลเครื่องหนึ่ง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 โปรดิวเซอร์เครื่องหนึ่งนักดนตรีเครื่องหนึ่งทีมงานเครื่องหนึ่ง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 อบตเครื่องหนึ่งพยาบาลเครื่องหนึ่งที่เหลือนักร้อง เป็นไงบ้างสบายมากเลยครับ ก็เหลือฉีดอีก1 เข็มก็จะเป็น4 เข็ม4 เข็มเสร็จแล้วก็ไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตเสร็จก็ บิน รอในกลุ่มได้ใครไม่ว่างไปเจอกันก็เจอกันที่หน้าจอนะครับทุกคน แบงค์ครึ่ง เขาร้องแบงค์ครึ่ง แบงค์ครึ่ง แบงค์ครึ่งครึ่งนึงบ่แม่นครึ่งนึงวะ ไก่หัวใจจิ๊บจิ๊บ สบู่มาก แวะมาทักทายทุกคนเฉยๆครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสไลฟ์สดเลย มีโอกาสดูแต่หนัง ดูหนังเพิ่งจบไป ดูหนังบุชลิน บุชลิน ดื่มน้ำเยอะๆ สวัสดี 7,000 โอ้ เป็นการไลฟ์สดไอจีที่คนเยอะจัง คิดถึงนะเนี่ย สวัสดีครับนะเนี่ย รู้หน้าแบบง่วงมาก เพราะว่าเรากินยาพาราไปไง อกหักมามันมาแต่มาดูพี่ปายให้สดชื่นหน่อย อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ มีคนอยู่ข้างบนเยอะไหม เออไม่เป็นไร พี่ไม่ไปหรอก พี่ซ้อมชั้น2นอนปวดแขนไหม ไม่ปวดครับ ขอหมอหน่อยจะไปแทงลาว no ร้านขายยาซื้อ อะไรโคซิกอะไรคืออะไรเนี่ย กินยากันไว้ด้วย สบายมาก เมื่อคืนทำไมไม่ต่อยมวยอุ้ยเห็นเขาต่อยกันเขาต่อยแรงมากเลยนะทุกคน ไปไม่ต่อยหรอกไปกูเจ็บ เห็นพี่นัทกับพี่ เล็กต่อยอ่ะโอ้โห เราก็ลุ้นอยู่ข้างๆลุ้นว่าหมัดไหนจะโดนวะถ้าโดนคือต้องสลบแน่ๆเลย เราเลยบอกว่างั้นเราไม่ต่อยดีกว่าเราใส่ชุดไม้ตรงตีนเฉยๆ สวัสดีครับพี่เจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเต็มที่เต็มที่ เมื่อไหร่จะมากาญจนบุรี ใกล้แล้วครับ ใกล้จะไปทั่วโลกแล้ว มีคอนเสิร์ตทัวร์5 ภาคนะ เสียดายมาอุบลราชธานีแต่ไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถอดแขนข้างที่ปวดออก คืออะไรอะ ดื่มน้ำเยอะๆกินแต่น้ำโค้ก งานพ่อใหญ่แปงวันที่28โอ้ได้ครับ ดีใจมาทันปลายไลฟ์สวัสดีครับทุกคนเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ
ทำไมส่งเพลงมาจ้อจัง
สบายสบาย จะ ได้อยู่เพลงเก่า เอารองเท้าเข้ามาไว้นี่แล้ว เพราะว่ารองเท้าเราหายไปแล้วคู่หนึ่งที่โกดังเราจอดไปข้างนอกปุ๊บเราก็เลยไปบอกว่าใครเอารองเท้าเราไปซ่อน พี่แอลก็บอกว่าไม่มีใครไปซ่อนหรอกแล้วพี่แอลก็หัวเราะ แล้วก็บอกทากะไปหารองเท้าสุดท้ายก็เจอรองเท้า ไม่ได้เลยติดงานสีดำคิดถึงน้องจัง ไว้เจอกันครับทุกคน มีโกเบา เจอกันที่ยูพาร์ค ฉีดวัคซีนเดียวกัน ก็นับเป็นโมเมนต์ ถ้าไปอ่านเม้นต์จะไม่กินข้าวเย็นสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตขึ้นไปซ้อมดนตรีแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณ 7,900 ท่านด้วย ไว้พบกันพรุ่งนี้ที่ยูปาร์คอุบลราชธานีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย